สวัสดีค่ะ เบิ่งต้นนั้นดอกไม้นำสวนนั้นหักค่ะ ฝนตกลมพัดแหงแต่ขี้ดายเนาะค่ะเนาะเบิ่งเอ้ยเอาเพิ่นขึ้น เอาเพิ่นขึ้นก่อนค่ะแล้วจังอันนายกเพิ่นขึ้นแล้วจังถ้าว่าเพิ่นบ่อันนั้นเออกันน่ะตัดเพิ่นทิ่มแต่ว่าฝนเพิ่นน่ะหลงเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งง่าลี่ออกมาเลยค่ะว้าดอกไม้หักเมิดเลยค่ะเอาบ้าที่โทษเสียดายดอกไม้เด้หักหมดสาค่ะลมพัดแหงไหลเบิ่งฟังเสียงลมกันแล้วกันกำลังงามเนาะค่ะเนาะอยู่ได้อีกตั้งหลายเดือนนะคะนี่บ่อยู่นำซะแล้วไปซะแล้วเอาเหลืออยู่ต้นเดียวสองต้นบอกก็เลยนี่คุณเอาหักไปหมดเลยค่ะนี่อ่ะธรรมชาติเนาะค่ะเนาะลมมาฝนมาก็ไปตามอันกาลเวลาอ่ะเหลืออยู่น้อยเดียวค่ะบางต้นดอกไม้นำสวนเลยตุ๊กตาไปเสียแล้วค่ะบ้าติโท ดอกไม้หักค่ะ เหลืออยู่เยอะอยู่ค่ะดอกไม้ก็ได้ ดอกไม้หักซ้ำอะ เสียดายดอกไม้อันหักค่ะ